ครับสวัสดีครับพี่น้องพบกับผมผู้การวินัยนะครับนักคณิตศาสตร์สำเพ็งอีกเช่นเคยเอ่อขออนุญาตพูดถึงราคาน้ำมันอีก ครั้งหนึ่งนะครับมันเหลืออดจริงๆ คือราคาน้ำมันทุกวันนี้ที่มันแพงเนี่ยมันมีสองประเด็นนะครับ กลไกการตลาดโลกก็แพง แต่มันไม่ถึงที่สุด ตอนนี้น้ำมันตลาดโลกอยู่ประมาณร้อยเหรียญเนี่ย น้ำมันตลาดโลกร้อยเหรียญเนี่ยนะครับต้นทุนการกลั่นก็ประมาณยี่สิบบาทต่อลิตร ถามว่าต้นทุนการกลั่นยี่สิบบาทต่อลิตรเนี่ยนะคุณขายปลีกสามสิบบาท คุณบวกกองทุนน้ำมันสองบาทบวกสรรพสิทธิ์สรรพสามิตสามบาท บวกหาและก็ช่างเหอะช่องว่างสิบบาทคุณทำได้ไหม ตอนนี้น้ำมันตลาดโลกเหลือประมาณร้อยเหรียญเนี่ยนะต้นทุนการกลั่นอยู่ที่ประมาณยี่สิบบาทต่อลิตร มึงขายสามสิบบาทต่อลิตรมึงก็ขายได้ไม่ต้องสี่สิบบาท นี่คือการโกงชั้นที่หนึ่ง ต่อให้ตลาดโลกอยู่ที่ร้อยเหรียญต้นทุนการกลั่นมันก็อยู่ที่ยี่สิบบาท เอาโอเคถ้ามึงบอกว่ามึงทำไม่ได้นะกูจะฝากอีกเรื่องหนึ่ง มึงไปนำเข้าน้ำมันจากรัสเซียมาเลย น้ำมันสำเร็จรูปจากรัสเซียนะครับผมเชื่อว่าน้ำมันสำเร็จรูปจากรัสเซียนั้นลิตรหนึ่งน่าจะไม่เกินเก้าบาทหรือสูงสุดก็ไม่เกินสิบสองบาทหรือสิบห้าบาท น้ำมันดิบรัสเซียผมได้ข่าวมาว่านะครับประมาณสามสิบเหรียญต่อบาร์เรล น้ำมันดิบรัสเซียตอนนี้สามสิบเหรียญต่อบาร์เรลมึงก็ซื้อมากันเด้ สามสิบเหรียญต่อบาร์เรลต้นทุนลิตรละหกบาท กูให้ค่าการกลั่นมึงเลยลิตรละบาทต้นทุนมึงก็เจ็ดบาท แต่ถ้ามึงอ้างนู่นอ้างนี่มึงเอาน้ำมันสำเร็จรูปจากรัสเซียมาเลยไปซื้อสำเร็จรูปจากรัสเซียผมเชื่อว่าไม่เกินเก้าบาทหรือสูงสุดก็ไม่เกินสิบห้าบาท แล้วมาตั้งราคาโรงกลั่นในเมืองไทยเลย ถ้ากลัวว่าโรงกลั่นมันจะเจ๊งนะให้โรงกลั่นเป็นคนนำเข้ามานำเข้ามาเก้าบาทจากรัสเซียหรือสิบบาทจากรัสเซียแล้วมาบวกค่าการกลั่นสักสองบาทก็เป็นสิบเอ็ดบาท ที่เหลืออีกยี่สิบบาทมึงบวกเอาจะบวกอะไร ช่องว่างน้ำมันรัสเซียกับราคาในประเทศไทยเนี่ยห่างกันประมาณยี่สิบบาทสามสิบบาทมึงบวกกันเลย กองทุนน้ำมันอย่ากู้นะ ได้ข่าวรัฐบาลจะลดราคาดีเซลลงสามบาทอย่าอ้างว่าต้องกู้เงินกองทุนน้ำมันมาโปะนะอย่านะอย่านะถ้าจำเป็นต้องกู้กองทุนน้ำมันมาโปะนะไปนำน้ำมันดีเซลจากรัสเซียมาเลย ไม่ต้องกู้ผมยืนยันทางออกนะครับน้ำมันจากรัสเซียเนี่ยนะไม่ต้องเสียกองทุนน้ำมันแต่ได้กองทุนน้ำมันอีก ถ้าเราได้น้ำมันจากรัสเซียมาตีสักสิบบาทกลมๆเลย คุณได้น้ำมันจากรัสเซียมาสิบบาทเนี่ยนะผมให้ช่องว่างคุณสิบห้าบาท น้ำมันทุกชนิดขายแม่งยี่สิบห้าบาท บวกกองทุนน้ำมันไปสามบาทบวกสรรพสามิตไปห้าบาทบวกการตลาดไปสองบาทมึงจะบวกหาอะไรก็ช่างช่องว่างน้ำมันรัสเซียกับน้ำมันไทยเนี่ยผมให้เลยคุณนำเข้ามาสมมติสิบบาทนะครับแล้วคุณมาขายยี่สิบห้าคุณมีช่องว่างสิบห้าบาทอยากบวกหาอะไรก็บวกไป รัฐบาลก็ได้กองทุนน้ำมัน แต่ถ้าคุณอ้างอิงราคาตลาดโลกตอนนี้นะอ้างราคาสิงคโปร์ตอนนี้นะ ได้ข่าวว่าลดดีเซลลงสามบาทไม่รู้จริงหรือไม่นะ ผมเชื่อว่าเดี๋ยวก็ต้องไปกู้กองทุนน้ำมันอีกอะแม่งบ้า ถ้าบริหารงานโง่ๆแบบนี้นะอย่าบริหาร อย่าลืมว่ากลไกการบริหารต้องเหนือกว่ากลไกการตลาด คุณปล่อยให้กลไกการตลาดมันบริหารเศรษฐกิจไทยเนี่ยนะ อย่ามีรัฐบาลทำหาอะไร คุณไปดูบรูไนไปดูซาอุไปดูคูเวตเขาปกครองด้วยระบบกษัตริย์ ไม่มีประชาธิปไตยน้ำมันแม่งลิตรละบาทสองบาทประชาชนเรียนฟรีรักษาพยาบาลฟรีทั้งประเทศ เขาอยู่ได้ทำไมอ่ะ ไม่เห็นมีประชาธิปไตยเลยแล้วไม่ได้มีเผด็จการด้วย มึงอย่าอ้างหาเหวอะไรมากมายนัก ถ้ามันทำไม่ได้นะประชาธิปไตยแก้ปัญหาน้ำมันแพงไม่ได้เผด็จการก็แก้ปัญหาน้ำมันแพงไม่ได้ถวายคืนพระราชอำนาจครับเพราะผมเชื่อในกษัตริย์ครับว่ากษัตริย์รักประชาชนเหมือนลูก และกษัตริย์มีตระกูลเดียว แต่ในทุนน้ำเน่าในทุนผูกขาดมีเป็นสิบตระกูล และในทุนเห็นแก่ตัวมีเป็นร้อยตระกูล และนักการเมืองชั่วๆซื้อเสียงก็มีเป็นร้อยตระกูล ประเทศชาติเราชิบหายทุกวันนี้เพราะนักการเมืองร้อยตระกูลพ่อค้าร้อยตระกูลใหญ่ๆมันกินประเทศ เพราะฉะนั้นอย่าไปจับจ้วงล่วงเกินพระองค์ท่านผมว่าจะถวายคืนพระอำนาจพระองค์ท่านไปเลยไปดูซาอุคูเวตบรูไนเขาอยู่ดีมีสุขไม่มีประท้วงไม่มีเหลืองไม่มีแดง นะประชาชนอยู่ดีมีสุขน้ำมันลิตรละบาทสองบาทเขาก็อยู่ได้นะประเทศไทยเนี่ยน้ำมันไม่ใช่ไม่มีนะครับถ้าใครสงสัยน้ำมันประเทศไทยมีเยอะหรือไม่ผมจะพาไปดูครับสวัสดีครับ